ตลอดระยะเวลา 365 วัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ทุกๆนาที ทุกๆชั่วโมง ทุกๆชีวิตล้วนมีค่าเสมอ ขึ้นอยู่กับว่า บุคลากรชาววิชาชีพสาธารณสุขไทย จะตีมูลค่าชีวิตนั้นไว้อย่างไร กสทท เพิ่มคุณค่าชีวิต เพื่อครอบครัวชาวสาธารณสุขไทยที่ดีกว่า กองทุนสวัสดิการสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย กสทท ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปี 2558 ตามความต้องการบทความจำเป็นของสมาชิกสสทท เพื่อสวัสดิการสงเคราะห์ครอบครัว ให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบัน เป็นองค์กรที่ไม่ได้ประสงค์จะหาผลกำไร จึงได้หารูปแบบสวัสดิการที่ถูกต้องตามกฎหมาย เหมาะสมให้แก่สมาชิกสสทท เพิ่มอีก 1 ล้านบาท ภายใต้แนวนโยบายแห่งรัฐ ในการจัดสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาศัยอำนาจตามข้อ 45 คณะกรรมการกองทุนได้พิจารณาอนุมัติจัดทำประกันกลุ่ม โดยบริษัท ทูไรท์โบรกเกอร์จำกัด ใบทะเบียนเลขที่ 0105548101292 ซึ่งเป็นบริษัทอันดับ 1 ใน 3 ของประเทศไทย เป็นนายหน้าประกันชีวิตที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ดำเนินการให้บริษัทประกันชีวิตชั้นนำระดับประเทศ ในการบริหารสินไหม เพื่อเป็นเงินสวัสดิการสงเคราะห์แทนกองทุนเมื่อสมาชิกเสียชีวิตจำนวน 1 ล้านบาท ด้วยความเชื่อมั่น มั่นคง ยั่งยืน จนเกิดเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันในสิ่งที่ได้ช่วยเหลือวิชาชีพชาวสาธารณสุขไทย โดยการบริหารงานนำโดย ดร.มนู บุญศรีมณีชัย ประธานกรรมการ กสทท รวมทั้งคณะกรรมการดำเนินการกองทุนสวัสดิการสมาชิก กสทท ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา กองทุนมีสมาชิกเพิ่มขึ้นตามลำดับ จนถึง ณ วันที่ 18 เมษายน 2565 จำนวน 83,249 ราย ปัจจุบัน กองทุนมีศูนย์ประสานงาน 123 ศูนย์ จาก 147 ของศูนย์ประสานงานสมาคม โดยแบ่งออกเป็น 5 ภาคดังนี้ ภาคเหนือจำนวน 23 ศูนย์ประสานงาน ภาคกลางจำนวน 36 ศูนย์ประสานงาน ภาคใต้จำนวน 15 ศูนย์ประสานงาน ภาคตะวันออกจำนวน 9 ศูนย์ประสานงาน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 40 ศูนย์ประสานงาน ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปี กองทุนได้มีการวางแผนพัฒนาระบบการฌาปนกิจอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำโปรแกรมระบบฌาปนกิจสงเคราะห์เว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวจะมาพร้อมเมนูข่าวสารประชาสัมพันธ์ทำให้สมาชิกและศูนย์ประสานงาน สามารถอัปเดตติดตามข่าวสารของทางกองทุนได้ง่าย และสะดวกยิ่งขึ้น ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์และมือถือ ทั้งยังสามารถรองรับได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS อีกด้วย ทั้งนี้สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลของการเป็นสมาชิกของตนเองได้ดังนี้ ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน สสธท และในปี 2565 กสธท ได้ย้ายสำนักงานใหม่ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 199/9 อาคารเพชรสะพานบุญชั้น 4 เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิก และศูนย์ประสานงานในอนาคตได้ ช่องทางการติดต่อที่อยู่เลขที่ 199/9 หมู่ 2 อาคารเพชรสะพานบุญชั้น 4 ถนนนครอินทร์ ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี 11130 โทรศัพท์หมายเลข 02 496 1350 ถึง 57 โทรสาร 02 496 1359 กสทท เพิ่มคุณค่าชีวิต ครอบครัวสาธารณสุขไทยที่ดีกว่า